สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ครัวไทยสิมากินแกงหน่อไม้ หรือว่าแกงเปอะบ้านเฮาเด้อจ้า ใส่ผักข่าสดๆ หอมๆ ใหม่ๆ มาเด้อจ้า มากินนำกัน ใส่กล่องข้าวกล่องน้อยๆ ฮ้อนๆ นี่เด้อจ้ะนี่ ควันหุยๆ เลย แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนางรมพร้อมจ้ะ พริกโดด แกงเปอะใส่ข้าวเบียร์ข้นๆ แซ่บเด้อจ้ะ พริกเม็ดแบบนี้จะมันเผ็ดหลาย พริกหน่วยขาวๆ น้อยๆ เผ็ดเผ็ด ข้าวก็ติดมือดีให้ ปันไปลงไฮ่ลงนาขึ้นมาใหม่ๆ เอาโลด แล้วก็มาจกกล่องข้าวบาดนี้ โอ้ย ข้าวติดมือดีคัก อันนี้หัวกระชายด้วยจ้ะเนี่ย หัวกระชายเหง้ามัน เหง้ากระชาย ใส่กระชายพร้อมหอม แซ่บดี อิ่มแล้วบาดเนี่ย เอาละจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อน ขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า ที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจ กับช่องน้อยๆ ของช่องครัวไทยในออสซี่เด้อจ้า ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ